สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบชาวโซเชียลแคมครับ วันนี้เรามาดูคนนอนหลับครับ เขาพามาเที่ยวครับมาแอบนอนหลับครับพี่น้อง ดูบรรยากาศครับบรรยากาศสวยมากเลยครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับที่ผาตารุงครับ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากครับพี่น้องแบบโอ้สุดยอด ไม่อยากจะพูดนะครับ นี่ครับ
อุ้ยอ้วนนกอะไรอ่ะ
ได้ละ
นั่นน่ะนะสีน้ำตาลน่ะนะ
ไหน
เหยี่ยวปะ เนี่ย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 
อ๋อนู่น
เออ
ไม่รู้ กา พี่น้องเอ้ยย่านปันยังนี่
อืมตรงนี้ไม่น่ากลัวเท่าฝั่งนั้นหรอก
นี่ครับใครอยากมาเที่ยวนะครับเป็นวิวที่ สันทัดมากเลยมองเห็นหมดเลยนะ ข้างล่างยังไม่เป็นบ้าน ถ้าฝั่งนี้จะเป็นไร่กิ่งทองนะครับ มันมองไม่เห็นอ่ะ เดินไปดูดิ เดินไปดู
ดู
เดี๋ยวต่อไปเราจะมีคลิปแกล้งแฟนนะ ดูครับ เฮ้ยอยู่นู่นฝนตกดิ
เออ ฝนตกแรงด้วย
ดูอะขาวจั่ว
ฝนตกตอนเราลงนี่สวยเลยนะ
ไม่เป็นไร มันเป็นดินหินในนี้ สวยไหม สวยไหม ฮะ
สวย
มาเที่ยวนี่รู้สึกยังไง
อยากกลับบ้าน
อยู่นี่สบายไหม
ไปก็สบาย
ฮะ อยู่บ้านกับอยู่นี่ไหนสบายกว่ากัน
ถ้าบอกให้อยู่นี่ตัวเองก็จะปล่อยเขาไว้นี่อ่ะ อยู่บ้านเลยสบายกว่า
อยู่กับเขากับอยู่บ้านตัวเองกันไหนสบายกว่า
สบายเหมือนกันนั่น
แล้วอยากอยู่กับใคร อยากอยู่กับใคร
อยากอยู่กับผัวใหม่
ก็ไปหาเอา อยากอยู่กับผัวใหม่
ไปหาดอก ไปหาดอก คนนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ใครผัวคนไหน
คนนี้แหละ ตะตะ
อย่าหาทำ
ตะตะ ขอตะหน่อย โทรศัพท์แบตหมด
ผมมันน่าเล่นโทรศัพท์
ก็ถ่ายรูปให้ตัวเองไหมล่ะ
อืมไม่เอา
อุ้ย
แตกหมดนั่น ไอ้คืออะไร
ไหน
นี่ชื่อใคร
นี่เหรอ ธนวัฒน์ศิรินภา
เรา เราเรียกอะไร
วันที่คบกันไง
อืม
ใครสนใจอยากทำเค้กคู่ติดต่อได้นะคะ
วายหน้าใหญ่ หน้าใหญ่
ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ น่ารักดีก็เลยอยากบอกต่อ อุ้ยยุงกัดเด้งเด้งโอเคไหม อืม ทำบาปอีกแล้ว น้อยเดียว
โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ตกไม่ต้องไม่ต้องไปเก็บหรอกครับ หาไม่เจอหรอก ตกไปนี่หาไม่เจอหรอกถ้ามันไม่ติดค้างตรงไหนนะ
ติดกิ่งไม้ดิเจ๊ ไม่กล้านั่งอะเวียนหัว
อย่าไปนั่งดิ
ฝนตก
เดี๋ยวมันก็ตกลงไปหรอก นอกข้างนอกฝนตกเยอะมากเลยตกแรง ข้างนอกฝนตกแรงมากเลยนะพี่น้อง เยี่ยม
<laughs> อะไร เออลูกแม่ ลูกแม่อย่างงอแงสิลูก
นะครับเอาบรรยากาศรอบๆมาให้ดูนะครับ แล้วก็จะกลับพาไปดูคนนอนหลับต่อ ดิมีที่นั่งด้วย มีเตียงให้ด้วย มานั่งเตียงดิ นี่ครับมีเตียงให้นั่งเลยนะ โอ้ยบรรยากาศมากเลยพี่น้องเอ้ย มีแค่มีแค่ รั่ว โอ้ยเห็นหมดเลย หืม หลายคน เฮ้ย
ไม่หาเลยเหรอ
ไม่หา
หมดก็ขึ้น
ลุก
<laughs>
เอ้ย
เขาหายไม่หาเขาเลยเหรอ
ไม่หา
อยากได้ใหม่นี่
ฮัลโหลทำไม
ก็ให้หาหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่หา ตัวยังใหญ่ให้ใครก็เจอ เมื่อเมื่อกี้ก็หลงทางนะพี่น้องนะ โอ้
เอง นี่ดอกอะไร
ฮะ ดอก เขาเรียกดอกอะไรวะ ไม่รู้อ่ะแต่เขาเอาไปทำอะไรพวกกระทงอ่ะ
ดอกอะไรล่ะ
ไม่รู้ ดอกอะไร
บ้านไม่รู้เลย
บ้านไม่รู้เลย บ้านฉันทำนา
ก็เหมือนความรักของเราไง ไม่มีเจือจาง
อี เรามาช็อตเด็ดก่อนกลับครับพี่น้อง มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่น
นี่เลยวะ
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ